นับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปในเมียนมา 8 พฤศจิกายนปีที่แล้ว รวมถึง 1 กุมภาพันธ์ที่เปิดประชุมสภานัดแรกที่ผ่านมา 10 มีนาคมวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องจับตาในการเมืองเมียนมาอีกวันหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่ากองทัพเองจะยังไม่เปิดเผยรายชื่อผู้ลงรับเลือกเป็นประธานาธิบดีและประธานสภา แต่ว่าชื่อที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า NLD ที่ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งไปกว่า80%และพรรคสหสามัคคีเพื่อการพัฒนาพรรค USDP รัฐบาลปัจจุบันเสนอ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยทีเดียวค่ะ
แม้นางองซานซูจีที่มีบทบาทนำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD จนคว้าชัยการเลือกตั้งทั่วไปครั้งประวัติศาสตร์ช่วงปลายปีที่ผ่านมาไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเมียนมาได้ แต่การที่เธอออกมากล่าวว่าเธอจะเป็นผู้ที่อยู่เหนือประธานาธิบดีก็ทำให้หลายฝ่ายจับตากันต่อมาว่าผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อรับลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีในสภาเมียนมารวมถึงตำแหน่งผู้นำสภาต่างๆจะมีชื่อของใครปรากฏบ้าง อูถิ่นจอเป็นชื่อที่ถูกเสนอมาจากพรรค NLD ส่วนนายแพทย์สายหมอกคำรองประธานาธิบดีคนที่2สมัยรัฐบาลปัจจุบันนำโดยประธานาธิบดีเต็งเส่งคือผู้ที่พรรค USDP พรรคสหสามัคคีและรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมที่เคยดำรงตำแหน่งโฆษกสภาสูงแห่งนี้คือชื่อที่ USDP เสนอ รองประธานาธิบดีโดยอัตโนมัติ อีกด้านหนึ่งรายชื่อผู้รับลงคะแนนเสียงเลือกเป็นผู้นำสภาต่างๆจากกองทัพเมียนมาที่จะเลือกกันเองภายในกองทัพก็ยังไม่เป็นที่เปิดเผย การลงคะแนนเสียงเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ของเมียนมาจะเกิดขึ้นในการเปิดสมัยประชุมสภาครั้งใหม่ซึ่งเป็นที่คาดกันว่าจะมีขึ้นในวันที่ 17 หรือ 18 มีนาคมนี้ก่อนสาบานตนรับตำแหน่ง 31 มีนาคมและเริ่มทำหน้าที่ประธานาธิบดีในวันต่อมา 1 เมษายน
สำหรับรายชื่อที่เป็นที่เปิดเผยค่ะว่าแต่ละพรรคทั้ง USDP และ NLD จะเสนอเพื่อรับเลือกเป็นประธานาธิบดีในสมัยถัดไป และจะลงคะแนนกันช่วงกลางเดือนนี้นะคะ เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ ก็คืออูถิ่นจอจากพรรค NLD นะคะ คนนี้เป็นบุตรของนักเขียนที่เป็นที่นิยมอย่างมินทูวุนค่ะ ซึ่งเขาก็เคยเป็นสมาชิกพรรค NLD ที่ชนะการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี 2533 ด้วย ทินจอจากกลุ่มชาติพันธุ์มอญคนนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับองซานซูจีช่วงมัธยมปลายค่ะ ก่อนที่จะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง แล้วก็ได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อยังสหราชอาณาจักรด้วยค่ะ ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด จากนั้นก็เป็นสมาชิกพรรค NLD ค่ะ ตั้งแต่ปี 2535 ซึ่งนอกจากที่มีภูมิหลังคล้ายๆกัน หลายๆฝ่ายก็ยังมองว่าเขาเป็นที่ไว้วางใจขององซานซูจีอย่างมากค่ะ และยังปรากฏภาพยืนเคียงข้างนางองซานซูจี ช่วงที่นางองซานซูจีถูกกักบริเวณก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ สำหรับคนต่อมาค่ะเป็นผู้ที่ได้รับเสนอชื่อจากพรรค USDP นายแพทย์สายหมอกคำค่ะเขาเป็นรองประธานาธิบดีคนที่2สำหรับรัฐบาลปัจจุบันค่ะนำโดยประธานาธิบดีเต็งเส่งสายหมอกคำเป็นนายแพทย์จากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ชนะการเลือกตั้งในเมืองลาโชค่ะในการเลือกตั้งทั่วไปที่ผ่านมา 8 พฤศจิกายนปีที่แล้ว เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์มันดาเลเคยเป็นสมาชิกและประธานสมาคมวรรณกรรมและวัฒนธรรมฉานขณะที่บทบาทขณะดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีก็พบว่าทำงานด้านวัฒนธรรมและสาธารณสุขค่ะรวมถึงการมุ่งจัดการประเด็นชาวโรฮิงญาในรัฐยาไข่สายหมอกคำก็ได้รับมอบหมายจากประธานาธิบดีให้เดินทางไปจัดการเรื่องนี้ค่ะโดยไปหารือกับมุขมนตรีรัฐยาไข่และเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วด้วยค่ะ แต่ถึงแม้จะยังต้องรอดูทิศทางการลงคะแนนเสียงช่วงกลางเดือนนี้อีกด้านหนึ่งเองก็ยังคงต้องมองค่ะว่าหลายฝ่ายก็ดูว่าค่อนข้างจะมั่นใจนะคะว่าอูถิ่นจอจะได้เป็นประธานาธิบดีเมียนมาคนต่อไปแต่ไม่ว่าใครจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะคะว่าเมียนมาจะมีประธานาธิบดีที่มาจากกลุ่มชาติพันธุ์ในสมัยหน้าค่ะ